ในอัฏฐพเวทแล้วก็คัมภีร์คาถาโบราณต่างๆของชาวฮินดูเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่ามนุษย์เนี่ยสามารถถูกสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเนี่ยครอบงำได้โดยสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติเนี่ยก็จะมีทั้งภูต ก็คือวิญญาณของผู้ที่ตายผิดธรรมชาติเปรตคือวิญญาณผู้หิวโหยรากษกคืออสูรร้ายแล้วก็ปีศาจคือภูตผีร้ายที่ต้องการกินพลังชีวิตของมนุษย์โดยการถูกเข้าสิงหรือว่าที่เรียกว่าอเวชาเนี่ยมักจะเกิดจากผลกรรมในอดีตการลบหลู่เทพหรือการถูกมนต์ดำเล่นงานก็เป็นได้ ซึ่งในคัมภีร์คาถาแห่งคเนศเนี่ย เขาบอกว่า จริงๆการบูชาเทพเนี่ยก็สามารถป้องกันผีเข้าสิงได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีบางกรณีที่ถ้าการบูชาเทพเอาไม่อยู่เนี่ยเขาก็ต้องมีการทำพิธีไล่ผีกันขึ้นมา ซึ่งการไล่ผีเนี่ย ชาวฮินดูเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า เปรตาวิทยา เป็นส่วนหนึ่งของอายุรเวทแปดแขนงตามตำราดั้งเดิม ที่มีไว้เพื่อขับไล่ปีศาจร้ายออกจากร่าง และคืนความสมดุลทางจิตวิญญาณ โดยหลักๆเนี่ยจะเป็นการเรียกพลังเทพเจ้ามาปกป้องทั้งการใช้เวทมนต์ยันแล้วก็เครื่องหอมต่างๆเพื่อมาชำระพลังงานให้บริสุทธิ์ และวิธีการไล่ผีที่อ้างอิงจากคัมภีร์อาถรรพเวทแล้วก็คัมภีร์คารหัสยาตรันตระเนี่ย จะมีขั้นตอนอยู่เจ็ดขั้นด้วยกัน ขั้นแรกเนี่ยเริ่มจากการชำระล้างสถานที่ทำพิธีด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากแม่น้ำคงคาก่อน แล้วก็เอาของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยมาวางไว้ในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ตามด้วยการวาดยันต์ ของเทพผู้ปกป้อง เช่นยันพระศิวะยันหนุมานหรือว่ายันนรสิงห์ ซึ่งต้องวาดด้วยผงไม้จันทน์ในสถานที่ทำพิธีเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นไปอีก จากนั้นเนี่ยก็เริ่มบูชาเทพผู้ปกป้องทั้งการถวายดอกไม้จุดเทียนแล้วก็น้ำมันหอม พอเตรียมทุกอย่างพร้อมเนี่ยก็จะมาเริ่มสวดมนต์กัน ซึ่งการสวดมนต์แล้วก็คาถาเนี่ยจะเอามาจากคัมภีร์อัฏฐพเวท ซึ่งก็ต้องใช้คาถาตามเทพผู้ปกป้องที่เราเลือกมา เช่นถ้าจะเรียกพระศิวะมาปกป้องเนี่ยก็ต้องสวดมนต์ของพระศิวะถ้าจะเรียกเทพหนุมานลงมาช่วยเนี่ยก็ต้องสวดมนต์หนุมานหรือถ้าจะเรียกเทพนรสิงห์มาช่วยเนี่ยก็ต้องสวดมนต์เทพนรสิงห์ ซึ่งพอท่องคาถาเรียกเทพเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เผาสมุนไพรเช่นกุตากุสุมาแล้วก็ไม้จันทร์เพื่อทำให้ภูตผีต่างๆเนี่ยอ่อนแอลงเพราะว่าพวกควันหอมพวกเนี้ยมันถูกเชื่อว่ามีฤทธิ์ในการขับไล่ปีศาจแล้วพอจุดแล้วเนี่ยก็มาเริ่มพิธีการทำสัญลักษณ์ป้องกันแล้วก็ผูกด้ายศักดิ์สิทธิ์รอบข้อมือเพื่อป้องกันการกลับมาของปีศาจ แล้วที่เหลือก็จะเป็นหน้าที่ของเหล่าเทพที่เราเนี่ยเชิญลงมาเพื่อให้มา ขจัดปีศาจที่สิงอยู่นั่นเอง